ก็รู้จักนะก็รู้บางที
ดูจากไทเกอร์เฟกกับลิมารู
ไทเกอร์เฟสครับเดี๋ยว
ที่ช่องเราก็
นั่นแหละ
ผมจะบอกทั้งหมดให้ฟัง คือไอสยามแดนน่ะมันเอาบัญชีช่อง YouTube ชื่อว่ามาปางมาแกล้งผมแล้วมันบอกว่าเฮ้ยเราเคยเตะตะกร้อด้วยกันตอนเด็กอาจจะไม่ได้เหรอบอกว่าสัญญาจะเป็นแฟนกันแฟนกันทุย
เราชื่อว่าปราง
แฟนกันพ่องดิ <laughs> มันแกล้งกู
เนื้อเรื่องอย่างยาวอ่ะเนื้อเรื่องกลายเป็นแบบหนังรักจริงๆเลย
แม่งมันแกล้งกูหมดเลย
แล้วทีตอนแรกพี่ไม่รู้ใช่ไหมว่าคือใครอ่ะ
พี่ไม่รู้เรื่องไง แล้วอยู่ๆมันก็ทักพี่
จะมารู้ตอนไหนนะ
พี่ไม่รู้ ไอ้เหี้ย
แล้วพี่มารู้ตอนไหนว่าเป็น
โอเคเข้าใจละ
ฉลามเดน
พี่ก็เลยเอาคืนด้วยการฟ้องเฟิร์ส แล้วก็ให้แกล้งว่าแกล้งเป็นแฟนสักวันหนึ่งไหมคะเออนั่นแหละกูก็บอกเขาไป เออ
เฟิร์สเลยอ่ะ
ใช่พี่ฟ้องหมดอ่ะ
แล้วสยามเดนก็ แล้วเดนก็มาหึงหวงแล้วค่อยมาระบายกับพี่ทีหลัง
เดี๋ยวนะเซฟ
ใช
<laughs>
่
เปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ เซฟเปลี่ยนชื่อเป็นน้องเซฟ
เออ
อันนั้นอดีลองเซฟลูก
เออ
แล้วอ่านว่าน้องเซฟอ่ะ
ไทเกอร์เฟกออกเลย
อ๋อ ไทเกอร์เฟกออก
เดี๋ยวกูจะให้จิวมาอยู่ด้วย
ไทเกอร์เฟกบอกอยากเชียร์
เดี๋ยวให้ที่จิวมา